ไก่ที่ปล่อยผสม แบบหนึ่งพ่อห้าแม่หรือว่า หรือว่าปล่อยผสมที่ เถียงนา นะครับหรือว่าที่บ้านนะครับ หนึ่งพ่อห้าแม่สิบแม่ก็ว่าก็ว่าไปนะครับผม มันมี ข้อดีและข้อเสีย แตกต่างกัน ออกไปนะครับผม เอาข้อดีก่อนนะฮะข้อดีนะครับ ข้อดีคือ อ่ะข้อดีเราเราจะได้อ่า เราจะได้ไก่ที่ เขาเรียกว่าได้ไก่ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยโตหรือว่าปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติ แม่ฟักออกมาแล้วก็ แม่เลี้ยงเองแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ เราก็ไม่ได้ค่อยคิดอะไรมากเราก็คิดว่ามันโตมาแล้วมันนอนอยู่ในคอกในแล้วเราก็ไปจับมันมาเลี้ยงพอมันจะสู้ไก่แล้วเราก็จับมันมาเลี้ยงตีเลยนะครับนั่นคือลูกไก่โตแล้วผ่านไป เจ็ดแปด เดือนแล้วแล้วก็ไปเลี้ยงตีนะครับผมเราก็จะได้ไก่ที่เขาเรียกว่า ขยับนิดนึงครับ เขาเรียกว่าเราจะได้ไก่ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมไก่ที่อยู่กับธรรมชาติเนี่ยมัน มัน มันดีมัน ได้อากาศที่ดีนะครับอากาศท้องทุ่งนานะครับผมเขาจะได้อากาศที่ดีเขาจะได้เคยนอนตากยุงนะเขาจะได้เคยนอนตากยุงนิดหน่อยเขาจะได้เคยนอนตากฝนบ้างเขาจะได้เรียนรู้แล้วเขาจะได้ออกกำลังกายวิ่งทั่วทุ่งนาเลยนะฮะปล่อยสมแบบธรรมชาติเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะมาพร้อมที่จะเป็น นักรบนะครับ ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นั่นคือข้อดีนะฮะ <coughs> ของการ ปล่อยผสมแบบ
พ่อ
บ้าน
กดน้ำอุ่นให้หน่อย
ๆโอเคเดี๋ยวพ่อเอาขึ้นไปให้นะ
โอเค
ไปเลยขึ้นไปก่อนเลย
แม่บอกว่าให้รออยู่นี่
ไม่ต้องรอหรอกขึ้นไปก่อนเลย
อืม
นะครับ ข้อเสียนะฮะ ของการปล่อยผสมแบบธรรมชาติคือนะฮะ ปล่อยผสมแบบบ้านๆปล่อยผสมแบบ กันเองนะครับหรือว่า ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับข้อเสียก็คือ ไก่มันอาจจะไข่รวมกัน นะฮะ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ลูกตัวนี้เนี่ยแม่ไหน หรือบางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าไอ้พ่อ หลักตัวใหญ่กว่าเพื่อนอยู่นี่เนี่ย ใช่ ใช่พ่อของลูกไก่ตัวนี้ไหมเพราะว่ามันยังมีไก่หนุ่มลูกชุดแรกๆที่วิ่งอยู่ นะฮะตรง ที่วิ่งอยู่ด้วยกันนะครับผมบางทีไก่หนุ่มมันก็ อาจจะผสมก่อนไอ้ พ่อแก่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้พ่อนี้มันให้ลูกดีมากแค่ไหนใช่ลูกมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะเป็นลูกของลูกมันก็ได้นะครับหรือ ตัวเมียก็ไข่รวมกันแยกไม่ออกมันก็ฟักของมันไปบางทีก็ฟักแย่งกันฟัก พอมันหลายแม่เข้ามันก็แย่งกันฟักขึ้นกันแย่งกกไข่กันฟักไข่ก็จะเน่าไข่ก็จะเสียได้ง่ายมีโอกาสกินไข่ในเล้ากินไข่กันด้วยนะฮะนี่คือข้อเสียนะครับ มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม ตามความคิดผมนะถ้าเราจะปล่อยผสมแบบนั้นเราก็ กำจัดข้อเสียออกไป นะครับผมง่ายๆคือ มันเป็นการปล่อยผสมแบบธรรมชาตินั่นแหละมันเป็นการปล่อยผสมที่ดีที่สุดแล้วนะฮะเราก็เพียงแค่ว่า ในกลุ่มนั้นน่ะให้มันมีพ่อไก่หนึ่งต่อหนึ่งพ่อ และมันมีแม่ไก่อยู่ห้าแม่แค่นั้นพอ นะครับผมในคอกนั้นในพื้นที่นั้น นะครับผมหรือว่าเป็นทุ่งนานั้นที่เราล้อมรั้วกันมาไว้กว้างๆหน่อยสักพื้นที่สักสองไร่หนึ่งหรือสองไร่ให้ไก่หนึ่งพ่อห้าแม่อยู่ก็กว้างแล้วนะนะครับผมส่วนตัวอื่นเอาไปปล่อยโตอีกที่หนึ่ง นะครับผมอาจจะเป็นที่สวนอีกตรงนึงหรืออาจจะเป็นที่ไร่อีกที่หนึ่งนะครับจะไม่ต้องมีให้ไก่หนุ่มมาคอยผสมกับแม่นี้ทีนี้แหละเราก็จะรู้แหละว่า นะลูกคอกนี้เป็นลูกแม่ไหนพ่อพ่อไหนมีโอกาสใกล้เคียงที่จะรู้จริงจังนะครับเพราะว่ามันก็น้อยที่จะไข่ปนกันเพราะมันมีห้าแม่เองนะครับเราก็ทำรังมันห่างๆกันหน่อยนึงแล้วก็แอบคอยสังเกตดูว่าตัวไหนแม่ไหนมันไปไข่อยู่ตรงไหนยังไงนะครับสีไข่มันจะไม่เหมือนกันหรอกครับไข่แต่ละแม่นะครับบางตัวมันก็จะสีแบบ ออกขาวๆเลยบางตัวขุ่นๆหน่อยนะครับมันจะมีความแตกต่างให้เราสังเกตอยู่นะครับประมาณนั้นนะครับวิธีแก้ไขนะครับผมข้อเสียของไก่ นะครับโอเคนะครับดีครับ